วันอังคารที่ 29 เมษายน 2025 ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ เรายังอยู่ในช่วงเทศกาลปัสกาในสัปดาห์ที่2นะครับ มีข้อคิดข้อรำพึงมากมายทีเดียวจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากหนังสือกิจการอัครสาวกบทที่ 4 ในวันนี้ เป็นภาพของพระศาสนจักรเริ่มแรกนะครับที่หลายต่อหลายคนบรรดาคริสตชนในวันนี้อยากจะให้เห็นภาพนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพระเยซูคริสต์กลับคืนชีพ และทุกคนมีแต่ความปิติยินดี บรรดาคริสตชนนั้นจะอยู่กันแบบฉันพี่น้องอย่างแท้จริง ทุกครอบครัวกลายเป็นครอบครัวเดียวกันหมดนะครับ เพราะว่านักบุญลูกาก็บันทึกเอาไว้ว่านะครับว่าบรรดาคริสตชนนั้นมีหัวใจเดียวกันจิตเดียวกัน ซึ่งเป็นภาคปฏิบัติออกมาอย่างงดงามทีเดียวนะครับ กล่าวคือไม่ว่าใครจะอยู่ในสถานภาพอย่างไร ไม่มีใครที่มีอะไรที่จนล้นเหลือ หรือไม่มีใครสักคนที่จะต้องขาดสิ่งจำเป็นในการเจริญชีวิต ภาพอันนี้งดงามมากนั่นก็คือทุกคนมาแบ่งปันกันนะครับ ไม่แข่งขันแต่แบ่งปัน กล่าวคือเขาจุนเจือกัน ใครมีข้าวของอะไรมีอาหารมากมาย มีทรัพย์สินเงินทองเขาก็มาวางไว้เป็นกลองกลาง เพื่อจะได้ให้ผู้แทนพระศาสนาจักรก็คือบรรดาอัครสาวกนั้นเป็นผู้ที่แบ่งปันจัดสรร ฉะนั้นในบรรดาคริสตชนนั้นเริ่มต้นพระศาสนาจักรเป็นเจตนารมณ์ของพระเยซูเจ้านะครับ ที่ดูแลซึ่งกันและกันแบบครอบครัวเดียวกัน ฉะนั้นไม่มีใครที่จะขาดอะไรในที่จำเป็นในชีวิตไปเลยนะครับ ปัจจุบันเราก็อยากจะเห็นภาพนี้อยู่นะครับ เพราะว่าโลกปัจจุบันนั้นบุคคลที่มีก็จนล้นเหลือ บุคคลที่จนก็จนอย่างเรียกว่าหัวใจแทบจะขาดสลายนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแม้กระทั่งประทังชีวิต แต่ทรัพยากรธรรมชาตินั้นมันมีอยู่มากมาย พระเจ้าทรงเลี้ยงดูทุกคนในโลกนี้อย่างพอเพียง แต่ปัญหาเพราะความบาปแห่งความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ มันทำลายสังคมมนุษย์เราให้เกิดการแตกแยกและการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ แต่ว่าเจตนารมณ์เดิมนั้นพระศาสนาจักรเห็นภาพแล้วทุกคนมีความสุขไปที่ไหนมาไหนก็ทุกคนเป็นพี่น้องกัน ไม่มีใครขาดสิ่งจำเป็นในชีวิตสักอย่าง ส่วนคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนั้น เขาก็พร้อมที่จะเอาทรัพย์สินเงินทองเอาสิ่งที่เขามีมาไว้เป็นกองกลางนะครับ เพื่อที่จุนเจือให้ทุกคนเราเองจึงอยากจะเห็นภาพนี้นะครับ ฉะนั้นคำในภาษาอังกฤษมีอยู่สองคำนะครับที่เราต้องให้ความสนใจนะครับคำหนึ่งนั่นก็คือ communism นะครับ common มาจากคำว่า common หมายถึงทุกคนนั้นมีหัวใจเดียวกันจิตใจเดียวแล้วนำทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้เป็นกองกลางนะครับทุกคนนั้นมี ความเป็นพี่น้องกันมีความเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกันส่วนภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งที่มันต่างกันนั่นก็คือ communism หรือลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นเอง สิ่งที่เหมือนกันก็คือทุกอย่างต้องรวมไว้เป็นกองกลาง นะครับแต่ว่าวิธีการต่างกันสำหรับคอมมิวนิสต์หรือว่าการที่นำทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้เป็นกองกลางดุจดังบรรดาคริสตชนยุคแรกที่เขาทำ นั่นก็คือเขานำมาด้วยความรักไม่มีใครบังคับใครเลย เขาเปิดหัวใจที่จะรักเพื่อนพี่น้องรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองอันนี้แหละเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คอมมิวนิสต์หรือว่าเป็นสิ่งที่ธรรมดาธรรมดาที่เราเปิดจิตใจกันเป็นพี่น้องกันอันนี้ทุกคนต้องการแบบนี้นะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งที่บอกคอมมิวนิสต์ก็คือลัทธิคอมมิวนิสต์นั่นเองเขาก็ใช้หลักการของคริสตศาสนานะครับนั่นก็คือทุกอย่าง <coughs> ต้องนำมาไว้เป็นกองกลางแต่ ทำไมเอามาไว้ก็เพราะว่าถูกปลายปืนบังคับไงเพราะว่าคนเขาถูก ผู้มีอำนาจก็ต้องเอาปลายปืนมาจ่อนะครับว่าคุณนั้นเอามาวางไว้เป็นกองกลางแต่ว่าคุณถ้าไม่มานั้นคุณอาจจะต้องถูกประหารชีวิตอันนี้ต่างกัน ฉะนั้น ลักษณะที่แท้จริงของคริสตชนนั้นก็คือเราต้องเต็มอกเต็มใจ ที่จะนำทุกสิ่งทุกอย่างมาวางไว้เป็นกองกลางและเพื่อแบ่งปันจุนเจือกันลักษณะเช่นนี้นะครับในวันนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามยังคงปรากฏอยู่ให้เห็นอยู่ใน สังคมของเราไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับมีแล้วมีอย่างงดงามมากทีเดียวอย่างในช่วงที่เทศกาลมหาพรตที่เพิ่งผ่านไปหรือทุกๆปีนั้น ก็มีสัตบุรุษหลายคนก็เอื้ออาทรนะครับแล้วก็นำทุกอย่างมาไว้เพื่อไปแจกจ่ายกับคนยากจนนะครับตัวพ่อเองก็ได้รับข้าวสารทุกปีจาก แม้บุคคลต่างศาสนานะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดเล่งเน่ยยี่ทุกปีเลยนะครับท่านเจ้าคุณเย็นงี้ก็ได้ให้ข้าวสารมา เป็นพันกิโลนะครับเพื่อจะให้เราช่วยไปแจกจ่ายคนยากจนและเราที่เป็นคริสตชนล่ะครับเราก็ทำเราต้องทำนะครับและทำด้วยใจรักเราทำด้วยเพราะว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันจึงมีคุณค่าที่สุดในชีวิตนะครับและมหาพจน์นั้นไม่ใช่ทำเฉพาะช่วงสั้นๆเท่านั้นแต่เราจะต้องคิดถึงว่าเรามีมหาพรตทุกวันนั่นก็คือการแบ่งปันที่เราจะต้องนำมานะครับฉะนั้นลักษณะการแบ่งปันนั้นก็คือ ถ้าเรามีมากมายจนล้น เราก็ล้นแล้วจะต้องนำมาเจือจุนแบ่งปันเราต้องรู้จักพอนะครับคนที่มีมากแล้วก็รู้จักพอพอแล้วก็ต้องรู้จักมาแบ่งปันแบ่งปันก็แบ่งปันอย่างยุติธรรมด้วยนะครับนี่แหละจึงเป็นลักษณะของการเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์ที่แท้จริงนะครับเราจะเห็นว่าในบรรยากาศของการเป็นคริสตชนนั้นมีสิ่งเดียวที่เป็นภาคปฏิบัติที่มองเห็นได้ที่สุดก็คือพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่เราสอนใจเราพ่ออยากจะแนะนำให้เราอ่านซ้ำไปซ้ำมานะครับในกิจการอัครสาวกบทที่ 4 ที่คริสตชนนั้น ในยุคแรกพระศาสนาจักรเริ่มต้นเขาก็ได้ทำเช่นนี้แล้วก็คือนำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เขามีมาไว้เป็นกองกลางเพื่อจะให้บรรดา ผู้ที่เป็นศาสนบริกรหรืออัครสาวกนั้นมาแจกจ่ายกันไปให้ทั่วนะครับและวันนี้ในพระศาสนาจักรคาทอลิกเองระลึกถึงนักบุญองค์หนึ่งที่มีความสำคัญมาก ต่อพระศาสนาจักรคาทอลิกนะครับนั่นก็คือนักบุญแคทเธอรินแห่งเซียนา นะครับเซียนาก็เป็นเมืองที่ อยู่ทางเหนือของอิตาลีนะครับ อยู่ในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 14 นะครับช่วงนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าที่เซียนานั้น ก็เกิดโรคระบาดพูดง่ายๆที่อิตาลีเกิดโรคระบาดขนาดหนักทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากทีเดียว และขณะเดียวกันหญิงคนนี้เป็นหญิงอิตาเลียนที่มาจากครอบครัวใหญ่นะครับเธอมีพี่น้องถึง 25 คนทีเดียวนะครับพ่อเองอยากจะเล่าประวัติอย่างละเอียดของนักบุญแคทเธอรินแห่งเซียนาให้ฟังแต่ทว่าเนื่องจากเวลาที่จำกัด แต่ว่าก็จะพูดถึงประเด็นสำคัญที่สุดของนักบุญแคทเธอรินแห่งเซียนากับพระศาสนาจักรนะครับ เหตุการณ์สำคัญของ ในยุคของนักบุญแคทเธอรินเซียนาก็คือพระศาสนาจักรในยุคนั้นเนี่ย มีการเรียกว่าคอร์รัปชันอย่างมากนะครับคนรวยก็รวยจนล้นฟ้าแล้วไม่แบ่งปัน นะครับ ส่วน คนยากจนก็ยากจนไปแต่ว่าแคทเธอรีนนั้นได้อุทิศตัวเองทั้งที่ตัวเองนั้นเป็นคนที่เรียกว่าสวยนะครับเป็นคนที่เป็นหญิงสาวอิตาเลียนที่พ่อแม่ก็มุ่งหวังก็ตามธรรมเนียมสมัยนั้นก็อยากจะให้เธอ แต่งงานหาคู่ครองให้เธอแต่เธอมอบชีวิตให้กับพระเป็นเจ้าอย่างเด็ดขาดนะครับ ตั้งแต่วัยเด็กแล้วตั้งแต่ 5-6 ขวบเป็นต้นมาแล้วเธอก็ศรัทธาเธอก็สวดภาวนาเธอจะอยู่ในห้องเล็กๆเธอชอบสวดชอบทำพลีกรรม และเธอก็สมัครเป็น เรียกว่านักบวชนักพรตชั้น3ของโดมินิกันด้วยนะครับ และเรื่องราวก็เป็นต่อมาเนื่องจากพระศาสนาจักรสมัยนั้น ในความที่เป็นมนุษย์นี่แหละ ก็เกิดการคอร์รัปชันเยอะ นะครับเกิดการคอร์รัปชันเยอะแคทเธอรีนนั้นรับเรื่องนี้ไม่ได้ จึงตัวเองได้ทุ่มเทชีวิตให้ศึกษาเรื่องราวของบรรดาปิตาจารย์ศึกษาเทววิทยาอย่างลึกซึ้งทีเดียว เธอจึงเรียกว่า ขอให้ ได้ไต่ตรองและช่วงนั้นที่เกิดวิกฤตขนาดหนักก็คือสำนักพระสันตะปาปานี่แหละ วาติกันเนี่ยแหละเกิดวิกฤตขนาดหนักเพราะอะไรพระสันตะปาปาสมัยนั้น ย้าย ศูนย์การปกครอง จากกรุงโรมจากวาติกันนั้น ไปตั้งอยู่ที่เมืองอาวิยองที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับเมื่อไปที่ประเทศฝรั่งเศสอยู่ที่นั่นนานทีเดียวแคทเธอรีนได้เป็นคนที่มีความรู้อย่างสูงทีเดียว เป็นมีคนที่เล่าเรียน เรื่องประวัติของปิตาจารย์เช่นนักบุญออกัสตินโดยเฉพาะนะครับการปฏิรูปพระศาสนาจักรแล้วเธอเป็นคนที่กล้าหาญมากทีเดียว เธอเขียนจดหมายและไปขอร้องพระสันตะปาปาว่า ต้องกลับมาอยู่ที่กรุงโรมนะครับเพราะว่าพระสันตะปาปานั้นจะเล่นการเมืองไม่ได้เพราะสมัยนั้นอิทธิพลทางการเมืองนั้นเรียกว่าแรง ซึ่งไม่ต่างในปัจจุบันนะครับยิ่งหลายเท่าทีเดียวในวันนี้ที่มีเรื่องการเมืองมากฉะนั้นวันนี้จึงเหมาะสมที่เราต้องวอนขอ ผ่านทางนักบุญแคทเธอรีนแห่งเซียนา ที่จะช่วยให้การเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ นะครับได้บังเกิดผลเป็นพระคุณของพระจิตอย่างแท้จริงนี่แหละครับวันนี้เราต้องวอนขอนักบุญแคทเธอรีนแห่งเซียนาด้วยกันนะครับเพราะสมัยนั้นเธอกล้าหาญมากทีเดียวเธอไปบอกพระสันตะปาปาให้กลับมาอยู่กรุงโรมและห้ามวุ่นวายทางเรื่องการเมืองเด็ดขาดด้วยเหตุนี้พระสันตะปาปาเกรโกรีที่11จึง ย้าย มาจากอาวิยองประเทศฝรั่งเศสนะครับ มา อยู่ที่กรุงโรมเช่นเดิม และนี่แหละครับที่มาที่ไปเหตุการณ์สำคัญสมัยนั้นมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างวุ่นวายมากมายทีเดียวเลยนะครับ แต่พ่อเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเพียงสั้นๆ และนบุญแคทเธอรีนเธอมีอายุน้อยมากนะครับ อายุเท่ากับพระเยซูเจ้าเลย ก็คืออายุ 33 ปี เธอได้ เห็นนิมิตมากมายทีเดียวนะครับ ว่าเธอนั้น สมรส กับพระเยซูคริสต์ เธอได้รับแหวนที่พระแม่มารีนำเธอไปพบพระเยซูเจ้า และมอบแหวนให้เธอนะครับในการเป็นการสมรสนะครับ อันนี้น่าประทับใจและ น่าทึ่งมากทีเดียวนะครับ แล้วก็เธอก็ในที่สุดเธอป่วยเจ็บป่วยด้วยเธอไม่ได้ ทานอาหารเลยนะครับ เธอทานไม่ได้ นอกจากรับศีลมหาสนิท ฉะนั้นศูนย์กลางชีวิตของเธอนั้น ก็เรื่องศีลมหาสนิทนี่แหละครับ และมีอัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นมากมายทีเดียวสำหรับชีวิตเธอนะครับ เธอเขียนเอกสารสำคัญสำคัญมากมายนะครับ โดยเฉพาะจดหมายสำคัญนั้นถึง 383 ฉบับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเข้าฌานของเธอชีวิตจิตชีวิตนักพรตของเธอนะครับ ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะครับ และก็วันนี้ประเด็นที่พ่ออยากจะเน้นมีเรื่องเดียว ว่าพระศาสนาจักรในช่วงที่ระส่ำระสาย ในช่วงที่กำลัง ฝักใฝ่อยู่กับการเมือง และก็มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน ซึ่งไม่ต่างจากปัจจุบันนั้น แต่นักบุญแคทเธอรีนได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะครับ แต่เธอก็ได้สามารถที่จะทำให้ทั้งคาร์ดินัล ทั้งบิชอป อาร์คบิชอปแม้แต่สันตะปาปา ไปปรึกษาหารือกับเธอนะครับ ฉะนั้นเธอต้องได้รับพระคุณพิเศษจากองค์พระจิตเจ้าอย่างแน่นอนทีเดียว และในบรรยากาศวันนี้นะครับ ในช่วงนี้ ก็ทาง วาติกันก็ได้ประกาศแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ กระบวนการทั้งหลายทั้งปวงในกองเกลฟนั้นจะเริ่มในวันพุธที่ 7 นะครับ เดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะครับ วันพุธที่ 7 เพราะว่าในช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในระหว่างการไว้อาลัย และต้องทำพิธีมิสซาให้พระสันตะปาปาฟรานซิส 9 วันนะครับ วันสุดท้ายก็คือเราจะทำในวันที่ 4 พฤษภาคมนะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคม ในช่วงนี้เราก็ต้องมีความเชื่อว่าการ กลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์นั้นประทับอยู่ท่ามกลางเรานะครับและเรามั่นใจอย่างสูงว่าดวงพระวิญญาณของพระสันตะปาปาฟรานซิสและพระสันตะปาปาองค์ก่อนๆนั้นโดยเฉพาะจอห์นปอลที่2จอห์นปอลที่1จอห์นปอลที่2และพระสันตะปา จอห์นที่23เปาโลที่6ก็อยู่ร่วมกันบนสวรรค์ที่จะวิงวอนขอพระเยซูคริสต์ผู้กลับคืนชีพให้ปกป้องคุ้มครองพระศาสนาจักรของเราในภาวะที่สังคมโลกกำลังอยู่ในความระส่ำระสายนะครับเราต้องการผู้นำโลกที่ ผู้นำพระศาสนาจักรสากลที่มีปรีชาญาณและมีความกล้าหาญอย่างเด็ดเดี่ยวทีเดียวนะครับวันนี้พ่อจึง วอนขอนบุญแคทเธอรีนแห่งเซียนา ได้โปรด วิงวอนพระเป็นเจ้าขอให้องค์พระจิตเจ้านั้นได้เป็นผู้ประทานพระพรมาอย่างพวกเราทุกๆคนให้พระศาสนาจักรทุกคนในบูชาขอบคุณวันนี้พ่อถวายสำหรับดวงพระวิญญาณของพระสันตะปาฟรานซิสเป็นพิเศษและสำหรับพระศาสนาจักร พระศาสนาจักรสากลและพระศาสนาจักรท้องถิ่นในประเทศไทยของเรานะครับอย่าให้ปีศาจเข้ามายุยง แล้วก็เรียกว่า ทำให้เราไขว้เขวในความเชื่อนะครับวันนี้เราใช้สื่อในทางที่ไม่ถูกต้องกันมากมายทีเดียวนะครับมีการยุยงส่งเสริมมีการคาดการณ์สารพัดอย่างฉะนั้นผู้ที่มีความเชื่อนะครับเราจะไม่กังวลวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นนอกจากฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับการนำขององค์พระจิตเจ้าเท่านั้นนะครับวันนี้พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณ สำหรับผู้ที่ใช้นามนักบุญว่าแคทเธอรีนแห่งเซียนานะครับและพ่อก็คิดถึง ซิสเตอร์ชีลับ คือซิสเตอร์แคทเธอรีนนะครับที่ชื่อพวงแก้วนะครับที่ได้ จากโลกนี้ไปก็ขอให้ท่านได้ภาวนาเพื่อพระอาณาจักรของเราด้วยนะครับและพ่อภาวนาสำหรับ ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับนั่นก็คือวันที่29เมษายน และเจตนารมณ์อื่นๆที่พี่น้องต้องการ พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยมากเป็นพิเศษและที่ขอคำภาวนาเข้ามา ผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมทุกๆคนนะครับพ่อก็ภาวนาในวันนี้ขอให้ทุกคนได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยมนะครับโดยเฉพาะผู้ที่กำลังสับสนในความเชื่อผู้ที่กำลังต้องการกำลังใจในการเจริญชีวิตแต่ละวันนะครับพ่อภาวนาให้ขอพระเจ้าประทานพรครับ อาเมน